สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาประกอบเก้าอี้เกมมิ่ง FANTECH จี ซี หนึ่งแปดหนึ่ง เอ ALPHA Gaming Chair นะครับ จาก Shopee ราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ไปรับชมกันได้เลยครับ นี่นะครับ พอประกอบออกมาเรียบร้อยแล้วก็จะได้หน้าตามาประมาณนี้นะครับ มีที่พักแขนนะครับ ปรับขึ้นลงได้นะครับ แล้วก็ปรับเข้าหากันได้อย่างนี้นะครับ ก็ เอ่อ ที่ปรับพนักพิงนะครับ สามารถปรับได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ แล้วก็สามารถปรับความสูงได้ตรงนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ มาวางคู่กับโต๊ะคอม